มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ครูฮอน เรื่องที่ดังที่สุดที่เด็กสวนสุนันทาต้องรู้จัก โดยเขาเล่ากันว่าครูฮอนเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ซึ่งเขารักมหาวิทยาลัยแห่งนี้มาก จึงกลับมาเป็นคุณครูเพื่อที่จะได้สอนในรั้วมหาลัยอีกครั้ง แต่ท้ายสุดก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคปอดติดเชื้อ แต่มีเรื่องเล่าต่อๆกันว่า เมื่อราวๆ4 ทุ่มเคยมียามสองคนได้ขึ้นลิฟต์มาชั้น 4 เพื่อเช็คความเรียบร้อยตามหน้าที่ แต่จู่ๆก็เห็นเงาลางๆลักษณะเหมือนคนยืนอยู่ จึงได้ตะโกนให้กลับบ้าน แต่พอตะโกนไม่ได้รับการตอบกลับ จึงเดินเข้าไปหาแล้วส่องไฟฉายเข้าไป ก็ต้องตกใจเมื่อพบผู้ชายที่ยืนอยู่นั้น ไม่มีท่อนล่าง สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้หลอนขึ้นไปอีก ก็เพราะการฟ้อนรำที่ทำให้ยามสองคนนั้นตกใจ วิ่งหนีกระเจิง ซึ่งว่ากันว่า จิตวิญญาณที่ฟ้อนรำอยู่นั้น คาดว่าจะเป็นครูฮอนกลับมาเยี่ยมมหาวิทยาลัยที่เขารักอีกครั้ง